สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel เช่นเดิมนะฮะ วันนี้ก็มาพูดเรื่องยารักษาโควิดกันหน่อยนะฮะ ก็หลังจากพูดเรื่องวัคซีนมา เยอะนะฮะ ก็เหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับสำหรับยารักษาสำหรับผู้ที่ติดแล้วนะฮะ ก็ถ้ายารักษาสำเร็จออกมาสู่ท้องตลาดจริงๆ เชื่อแน่ว่า คนเสียชีวิตจากโควิดจะลดลง จนแทบจะเป็นศูนย์นะฮะ ถ้ารักษาเราได้ผลดีนะฮะ ก็มาดูเนื้อข่าวกันนะฮะ ข่าวดีอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อบริษัทยายักษ์ใหญ่หลายบริษัทรวมถึงไฟเซอร์ของสหรัฐเร่งทดลองยาเม็ดชนิดรับประทานเพื่อป้องกันโควิด เผยขณะนี้การทดลองอยู่ระหว่างกลางถึงปลายนะฮะ เมื่อวันจันทร์นะฮะที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาเนาะไฟเซอร์และบริษัทยาและเวชภัณฑ์ยักษ์ใหญ่ ของสัญชาติอเมริกาแถลงว่าทางบริษัทได้เริ่มทำการศึกษาระยะกลางถึงปลายในการทดลองยาต้านไวรัสชนิดรับประทานทางช่องปาก เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อโควิด ไฟเซอร์และบริษัทคู่แข่งต่างๆ ซึ่งรวมถึง Merck and Co และของเยอรมันนะที่มีสำนักงานอยู่สหรัฐนะฮะและบริษัท Roche Holding เอ จี บริษัทยาและเวชภัณฑ์รายใหญ่ของสวิสนะฮะ ต่างแข่งกันพัฒนายาเม็ดต้านไวรัสตัวแรงสำหรับป้องกันโควิด สิบเก้า ไฟเซอร์ระบุว่าทางบริษัทจะศึกษายาที่มีชื่อว่า พี เอฟ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สาม สาม สอง ในผู้เข้าร่วมที่เป็น ผู้ใหญ่ร่างกายแข็งแรง สองพันหกร้อยหกสิบ คนนะฮะอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งอาศัยอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ที่มีการยืนยันว่ามีผู้แสดงอาการติดเชื้อโควิดอยู่นะฮะ โดยในการทดลองจะใช้ตัวยา พี เอฟ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สาม สาม สอง เนี่ยร่วมกับยาริโทนาเวีย ริโทนาเวียนี้มีมานานแล้วนะฮะคือรักษา โรคเอดส์นะฮะนะในริโทนาเวียในปริมาณต่ำเป็นก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะริโทนาเวียใช้กันอย่างแพร่หลาย กับยาเป็นส่วนผสมในการรักษาเชื้อ เอช ไอ วี มาก่อนนะฮะ ส่วน Merck and Co เนี่ยพร้อมด้วยบริษัท Ridgeback นะฮะ Biotherapeutic นะฮะซึ่งเป็นหุ้นส่วนกันนะฮะแถลงในช่วงต้นเดือนว่าพวกเขาได้เริ่มลงทะเบียนผู้ป่วยในการทดลองขั้นสุดท้ายของยาเม็ดที่มีชื่อว่าโมนูพิราเวีย อืมเผลอๆโมนูพิราเวียจะออกมาก่อนนะคือโมนูพิราเวียนี้เคยอ่านข่าวไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะอืม ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์นะฮะ ก็กดติดตามกด subscribe กันได้นะฮะอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดครับ อยู่อย่างมีความหวังนะฮะสักวันเราจะชนะโควิดกันไปนะฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ